หมิวค่ะ ชื่อจริงนางสาววราพรสร้อยเสน อายุ ยี่สิบเก้า ปี ทำงานอยู่ที่ธนาคารออมสินค่ะ หนูเป็นคนจังหวัดบุรีรัมย์ อำเภอสตึก พ่อกับแม่หนูทำงานก่อสร้าง เลี้ยงดูหนูและน้องๆค่ะ หนูเกิดมาหนูไม่ได้มีต้นทุนตั้งแต่เกิดค่ะ ตั้งแต่ร่างกายที่หนูเกิดมาแล้ว หนูเลยรู้สึกว่าสิ่งที่จะทำให้หนูมีชีวิตที่ดีขึ้นได้ ก็คือการศึกษาค่ะ
จุดเปลี่ยน วันนั้น น้องจบม หกเนาะแล้วน้องก็ไปสอบได้ที่ราชภัฏ แม่บอกหนูไปสอบนะลูกแต่แม่ไม่มีตังค์ให้หนูไปเสียค่าเทอมนะถ้าครูเรียกเก็บนะลูกอาจารย์เรียกหนูจะได้เงินมาจากไหน เออแม่ให้หนูสอบติดก่อนเดี๋ยวค่อยคิดทีหลังเพราะหนูอยากเรียน ทีนี้พอน้องไป ไปสอบแล้วน้องติดใกล้จะเสียค่าเทอมแล้วนะพี่ น้องก็มานั่งคนเดียวนั่งเหงาอยู่คนเดียวงั้นแหละมองไปผนังที่เห็นแม่หลวงกับพ่อหลวงอยู่ในบ้าน น้องตัดสินใจแม่หนูจะเขียนจดหมายไปหา พ่อหลวงรอเก้านะแม่ เขียนไปแล้วจะถึงเหรอลูก ถ้าบุญหนูมีก็อาจจะถึง หนูอาจจะได้เรียนนะแม่หนูไม่มีที่พึ่งแล้วหนูต้องพึ่งพ่อน้องบอกอย่างนี้
หนูสัมผัสได้ถึงความเมตตา และก็ความใจดีของพระองค์ หนูเชื่อว่าพระองค์จะไม่ทอดทิ้งประชาชน ถ้าบุญหนูมี ขอให้จดหมายของหนู ไปถึงพระเนตรพระกรรณของพระองค์ หนูก็เชื่อว่าถ้าจดหมายหนูถึงพระองค์ท่านจะไม่ทอดทิ้งประชาชนอย่างหนูค่ะ แต่วันนั้นจดหมายมาถึง หนูดีใจแล้วก็ตื้นตันใจมากๆค่ะ วันนั้นทุกคนตื่นเต้นมากค่ะ ตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมาก หนูก็เลยวิ่งออกมาจากในบ้าน ด้วยความอยากเห็นนะคะ หนูไม่เคยเห็นจดหมายที่มาจาก คำว่าพระราชวัง ในประโยคนั้นเขียนบอกว่า จากสำนักพระราชวัง กองราชเลขานุการ ในพระองค์สมเด็จพระบรมราชินีนาถ ตอบรับให้หนูเป็นนักเรียนทุนในพระองค์สมเด็จพระราชินีนาถค่ะ แล้วก็ให้หนู แจ้งพระองค์ไปได้เลยว่าหนูสอบติดที่ไหน เรียนอยู่คณะอะไรสาขาอะไรเรียนกี่ปีค่ะ พร้อมกับรายงานค่าใช้จ่ายทั้งหมดไปให้พระองค์ได้เลย พระองค์จะรับหนูเป็นนักเรียนในพระบรมราชินูปถัมภ์ค่ะ มันตื้นตันใจอย่างบอกไม่ถูก เพราะว่าอุปสรรคต่างๆที่หนูผ่านมา มัน มันไม่มีแบบใครที่เมตตาหนูเท่าพระองค์ท่านแล้วการศึกษาคือแสงสว่างนำทางให้หนูมีชีวิตที่ดีขึ้น แล้วหนูอะได้ทำงานที่ธนาคารออมสิน หนูรู้สึกภูมิใจที่หนูได้เข้ามาทำงานที่นี่ เพราะการทำงานที่ธนาคารออมสินก็เหมือนทำงานเพื่อสังคมและประชาชน หนูจะตั้งใจทำงานอย่างเต็มที่แล้วก็เต็มกำลังค่ะ